โอ้
บุกกองไทยเลยแม่สุดยอดเลย
ผู้กองไทยสรุปแล้วพระเอกตัวจริงคือ
เนี่ย พี่มอดพอมอด
บ่บุกจังได
โดนเรียกตัวด่วนเหรอ
มาถาม มาถามเพิ่นว่าอั่น
งานอยู่ไส
งานอยู่ไส
ก็เลยมาพอนี่
พิมพ์พิมพ์ GPS แล้ว
โอ้ยเนาะ
มันมาเหมิดอยู่หม่องเนี่ย
ว่า
เบิดแบต
ว่าเป็น ว่าเป็นองค์อิงเสื้อไผ่
ว่าแมน ว่าแมนมีเข้าฉาก
พระเอก
อันพอจะพิมพ์มาพิมพ์มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแวบลงไป เอ้า ลืมชาร์จแบตเตอรี่
ตายบ่ฮอดซ้ำ
ก็ตัวที่เปิดได้ก็แล่นหน้าแล่นหลัง
เออ
GPS มันล้วนมาเนี่ย
กำลังสิกำลังคุยกันกับอันบักฟูกูกี้นี่ฟุกเขาไปงะเขาไปอันเก็บของไปงานของมันหาโมงแล้ว
พอดีโชคดี
เออ
ที่ไปท่ายไอ้หมอดพะนะ
แม่น
มาอีเจียมแล้ววะนั่นดิเรามาตอนนี้นะมันพระเอกสวนมา
เหมือนเหมือนเหมือนมีมีหยังเนาะ
เออ
เออ
เหมือนมีหยัง
แม่นเล่าบ่น่ะคือไอ้หมอดแท้วะนะโอ้ยตัวตอนตัวน่ะกูจำหมวกกับกางเกงได้หรอก
เดี๋ยวบุกกองไทยเลยนี่
เออทีมงานบ้านนี้ก็
กดเอ้ยมึงก็กดกดมึงก็กดคือยังมึงหักเขาแน่กดเออ
ไอ้หมอดว่า ตอนตอนเราถ่ายคือบ่มีให้กอดแนวนี้เหรอ
อืม
ฮะ
อันยามเฮาไทยคือบ่มีบทกอดจังซี่วะ
อันนี้นางเอกเอ็มวีเจ้านางถ่ายคลิปอยุ่นดิ
อันนี้
มอสอิง
มันเอง
อันนี้
แต่ว่าหากบ่ได้กอด
บ่บ่มีบทกอดเลย
ไปคุยเบิ่งไปคุยกันนั่งไปคุยกัน
เนี่ยเบิ่งบ่ยังขนาดเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพลงใหม่ยังมีบทกอดเลยน่ะ
อีหลาระวังรถนะลูกขยับมาดูใกล้ๆก็ได้เร็วๆมา
โอ้
เอากล้องมาด้วยไหม
โอ้ยจะแม่นเราคนอยู่
เดี๋ยวเอากล้องถือกล้องมาเร็วเดี๋ยวพี่หาจังหวะถ่ายกับพี่อุ๋งอิงให้เร็วๆ
อืม
อยากให้น้อยอยากถ่ายกับพี่อุ๋งอิง
เฮ้ย
เดี๋ยวสิหาจังหวะให้น้องก็สั่นเดี๋ยวน้องบ่ได้ถ่ายนะเป็นเด็กน้อยเนาะไอดอลของเด็กก็คือพี่อุ๋งอิงนะครับ พี่อุ๋งอิงเขาฉากอยู่
โอ้ยคือบ่มีแนวนี้เนาะไอ้หมอดเนาะบ่มีแนวนี้เนาะโอ้ยจูบไปนี่เนาะจักกอดจักจูบเนาะ
เสือกับเสือข่อยเด้พระพระเอกเอ็มวีมากินข้าว
เด้
หิวข้าวมาตะวัดยางมามากินข้าวอันนี้ อันนี้เรื่องจริงหิวข้าวก็เลย อัน แวะกินข้าวปุ๊บก็มาเจอกองถ่ายพอดีกองถ่ายเพิ่นว่าอันพระเอกเอ็มวีน้องมาบ่ทัน
เด้ อืม
ก็เลยเอามันถ่ายนี่ล่ะจำเป็น สุดก็บ่ได้เอามานะ
โอ้นี่นะ
เออน้ำอาบไปบุ
อืม
พระเอกน่ะ
เออ
บ่
บักกด
เออแล้วได้อาบน้ำ
น้ำบ่ทันอาบ
เด้อ
นี่ นี่สุดเพิ่นได้เอาสุดไหนบุ้ยเหมือนมันถ่ายสุดไว้
นอนก็บ่ทันนอน
อืม
อันนั้นเสื้อข่อยดินั่นข่อยใส่ยางมานั่นข่อยนอนหัวกระตื่นเออจังว่า
บ่
โอ้ ยเนาะ
พู้นน่ะ โอ๊ย
อันว่างหันว่าแบตหมดเนาะก็เลยไอ้ไอ้ไอ้กล่องไฟฟ้าที่จะชาร์จแบตเตอรี่มันอยู่ประตูหลัง
พอดีล่ะเจ้ามาข่อยสิติดรถเจ้าไปรถ
อืม
เออ
ข่อยอยู่อั่นอยู่วัด
เปิดประตูหลังแล้วลืมปิดอีกบาดมันก็แงบไว้มันบ่ได้ล็อกเนาะ
500เมตร
ไปอวยหม้องโค้งหม้องนั้นประตูเปิดออกอีก
อ่าพี่อุ๋งอิ๋งว่างแล้วเอา ไปถ่ายเร็ว
โอ๊ยว่ะ
มามาพี่ถ่ายให้มา
อ่าดีค่ะสวัสดีจ้า
พระเอกมาแล้ว
นั่น
ก็แล้วทีอย่างนี้มีแต่บทกอดเลยนะ
เอาเตรียมเตรียมเตรียมถือไว้ให้นะ แล้วพี่เห็นให้เอา
อืม
ครับไอ้บทนะบทอัน
พี่อุ๋งอิ๋งน้องอยากถ่ายรูปด้วย
ค่ะ
มาเร็วๆนี่นี่นี่
นี่นี่ค่ะพี่คำมอดสวัสดีค่ะ เมื่อกี้พี่คำมอดเพิ่งบาดไปนะคะ กับเพลงเมื่อครั้งเมื่อเขาแสดงเป็นบทโคตรเสียสติ มากลายจนเป็นบ้ามากลายจนก็คือตามเนื้อเพลงก็คือประมาณว่าประมาณนั้นเลย มากลายจนบ้าจนพ่วงไป
มันมาแท่นสิมี
ตอนนี้ตอนนี้นางเอกเป็นบ้ากว่านั่งเว้าผู้เดียว
แสดงว่าเพื่อนยังไม่รู้นะนี่
ว่า
ว่าไม่ได้เป็นปกติอยู่แล้วไง
อ้าว
พี่นี่แหละ
นี่ละเพิ่นหัวกะมาเพิ่นก็เลยบ่ทันฮู้
ดีแล้วล่ะ ถ้าไม่มีบทกอดดีแล้ว
โอ้ยกูมันเองเลย
นี่แหละทำไมไม่มีบทแบบนี้พี่คำมอดแบบ
เอา เอาอิหยังอิ
หนูไม่น่ารักตรงไหนเอา
ก็น่ารักกันนั่นล่ะก็เว้าเล่นไปซีเรียส
หนูไม่ได้เครียดหนูแค่สงสัยว่า
อย่าลืมเด้อนั่นแนวถือนั่นอยากกินน้ำอยู่เด้ผู้หมอดแนวถือนั่นอยากกินน้ำอยู่เด้
เฮ้ยหิวข้าวว่ะหิวข้าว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 
อืม
เอา
แต่มันหยุ่มคือ
ใช้มือแล้วเนาะ
เอาปากโหลดเอาปาก
บ่เบิ่
ออกมายิ้มให้สัญญาณมันนะ
พุ่นน่ะ
ให้มันหันไปหาเขานะหันไป
ฮะ
แล้วนางก็เก็บกดมาบ่นให้ฉัน
นี่แหละของไอ้หลาด
ครับพี่มอไซค์
อืม
แล้วแล้วแต่ไอ้หลานี่เล่นได้ไหมบทนี้ถ้าเล่นไม่ได้ออกมาเดี๋ยวไปเล่นเอง
เออเออ
กดกดถึงกับเก่งเลย
อืม
อืมคือเขายังล่ะไม่มีอย่างมาฝาก
ดาราส่องข่อยนี่บ่ต้องไปหาฮอดหมองครับ
อืม
ไปหยุด
มาหา
อืม
ซื้อมายัง
เฮาเองฮอด
มาหาให้เราถ่ายเลย
จมปุ๊บมาปรับโหลด
เพื่อหมู่บ้านไหมเนี่ย
แค่หันหน้าไปไม่ต้องไม่ต้องโยกหัวนะ
ว่าท่านได้ซื้อไปเนาะ
ไม่เต็มมอนิเตอร์
แค่หันหน้าไปนะ กดนะ
โอ้บอกกดมันรอเด้อเด้อกล่องมันขึ้นกล้องแห้งเอ
เออ เอ
เออ
อเยอะเย้ย
อว่าไม่ได้เห็นไหม
เออ
ฉันตัดถึง
เออ มันรอเด้ออย่าว่าเด้อ
อา
โอเครับหน้าไม่
มันเหมือนแบบ พี่พี่เข้าใจพี่ว่าแบบ
เข้าใจแบบไหน
มันเหมือนแบบ
ปืนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ฝืนแม่มันเหมือนแบบเด็กไทยบ้านที่แบบชอบผู้หญิงแม่แบบ
อ๋อ
มันแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบไป
เออ
เช็คแวน
จอดแบบวัดแบบ service meeting กันอยู่ในวัดอย่างนี้แม่
โอ้ ย
เออ ก็
เข้าใจไหม
ก็มันบ่ทันอาบน้ำเนาะ
พระเอกเอวีบ่ทันได้อาบน้ำเด้อนี่บ่ฮู้บ่
ต้องเห็นน้องไหมต้องเห็นน้องหมอนไอ้ต้องเห็นน้องหมอนอยู่เห็นน้อง
เพื่อนสาวไปดูหมอลำค่ะ
อ่ะยกไปขึ้นลูกยกไปขึ้นอีกนิดนึง
อย่าว่าก็บอกกดมันก็รอปานนี้ล่ะ
คือแบบเออแบบคือเขาเจ้าไปบ่หมอลำก็ปูเบาจังสิแม่พี่แล้วไปหาหมอลำเล่นหยังเนี่ยเขาก็ไปนั่งอยู่ทาง
เออ
เดี๋ยวปิดวงนี่ล่ะข้อยสิ
มอเตอร์ไซค์แล้วก็ นั่งประจำ
เอานี่นี่ฟังจากปากอุ๋งอิ๋งเลยอุ๋งอิ๋งพระเอก
พาลูกข้อยไป เออ
MV หล่อไหม?
โอ้ยรอไม่ว่าอายเขาบ่รอ
รอกะดอกเออ
เออ เออ
รอ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอาบน้ำบ่
บ่ทันอาบ
บ่ บ่ทันถาม
ปิดวงนี่ล่ะสิพาไปเฮ็ดจมูกขึ้นอีก แน่นอน
อาบน้ำเด้อ
ไส
ดังมาแล้วดังดังดัง
ปาด นี่ละ
พระโจมาแล้ว
ภูมิกลับมา เฮ้ย ภูมิกลับมา เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
คันแม่นคันแม่นแล้วนะบออืมแล้วต้องอาบน้ำด้วยนะ
ภูมิกลับมาสิเป็นแนวใดครับผม
เออ
โอ้ อืม
ครับสำหรับที่นี้ฝากพี่น้องสมีนะครับพอๆกับคลิปใหม่นะครับ
ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ